ไปลูกน้องพี่เยอะเลย
ตบ
เอา
กูถ่ายนี่อยู่
เอาเลยชิมเลยเจ้าแซ่บแซ่บ
ได้เลยครับสีรสชาติครับ
น้ำปลานู้นเลย
ยศชิมเลย
เอาเลย นิดนึง
เอาเลยนะ
น้ำตาลอยู่ไหนวะ ไม่ค่อยที่เท่าไหร่วะ น้ำตาลไม่ค่อยไม่ใช่น้ำตาลปี๊บด้วยดิ ถ้าน้ำตาลปี๊บมันจะได้
กินเป็นเม็ดเลยนะทีเนี้ย
พอแล้วเดี๋ยวมันหวานมากนะ มันไม่นัว
น้ำจิ้มครับ
ผมได้ใจดีว่ะ แซ่บๆครับพี่น้องแซ่บๆ แซ่บๆครับแซ่บๆ คั่ว เดี๋ยวจะคั่ว ต้มเขาสิใส่ละบาทเนี่ยหวยก็ไม่มีบาท
เก็บ เน้นน้ำ เครื่องปรุง
ไงครับเป็นไงครับรสชาติ แซ่บหลาย
แซ่บหลายเดี๋ยวขออีกหน่อยนึง ใส่เข้าไปด้วย อ๋อ จานอยู่ไหนวะจาน
ไอ้ต้อมมาถามไปไหนต้อม ไม่ใส่ครกเลยเหรอเพื่อนหรือครกเอาเหรอ
ไม่เดี๋ยวจานลงให้
ซื้อมาแล้วถ้าเอาของผมไปเก็บตรงนู้นอีกนะ โดนแน่
โอ้มีไม่เก็บเลย เยอะแท้ มะละกอนี่
เยอะเลย
เข้าเนื้อบอกว่าเนี่ย แค่นี้ก่อน
พี่มันต้องตักทำแบบนี้ แต่ผมไม่กล้าทำหรอก
เหลืออยู่หน่อยนะเพิ่มไปเลยนะ
ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย
เหลืออยู่หน่อยเดียว เดี๋ยวเครื่องไม่ถึงด้วย
เอาน้ำไปต้มมาม่าเอาน้ำไปต้มมาม่าเป็นน้ำซุปไปเล่น
ได้ อย่างนี้นะ
ตัวหรอกตัว
สีสันสีสันเป็นไง
ผมไม่ดีแล้ว
ในการ
ขอให้ดังเพี้ยงๆนะครับ จากสตาร์ท้ายบ้านนะครับ ช่องสตาร์ท้ายบ้านนี่กดแชร์ ติดตามแชร์
ฝากพี่ร้านติดตามด้วยนะครับฝากพี่ร้านติดตามด้วย
หยิบเลยนี่แหละ
เอาพี่เอาเนี่ยพี่เอาเอาพี่เอา
เดี๋ยวเอาก่อนครับเอาก่อนครับ
ฮะ สุดยอด
โอ้กูเสียดายน้ำมันเนี่ยวะ ไม่เอาหมดใส่ต้มมาม่าเนี่ยมึงหิว
อื้อหื
โอ้เสียดายน้ำวะ
อ ฟังเสียงขูดครกครับนี่
ขัวนะมันจะขัว
มันอร่อยเพราะสีจิพรด้วยเนี่ย ปลาร้าแซ่บสีจิพร
เท่ถีได้ต่อ ไม่ได้อยู่หรอ
เดี๋ยวจ้ะ
ว้าเนี่ยมันจะมากกับพอดี หัวเลยเนี่ย
ปรุงแล้วป่ะเนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้ว ว่ายังเอาใส่ยัง
โอ้ยบอกเพื่อนเลยว่ากันเนาะปรุงแล้วเนี่ย
ฮะ ต้องใส่ลืมใส่น้ำปลาวะ
ทำไมวะ
ไม่ใส่น้ำปลา
เซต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 
ใกล้เสร็จแล้วครับนี่ ข้าวเหนียวร้อนๆครับนี่
แหม จากนี้ล้างยังเนี่ย
ยังพี่เราไปล้าง
แซ่บเบิดทุกอย่างพี่น้องขาดเป็กเศร้า
<laughs>
ได้หลายแซ่บหลาย
ไปเรียกมา
ถึงเวลากินแล้วนะครับ เดี๋ยวพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ